สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันวันที่เซอร์ไพรส์อีกวันหนึ่งนะคะ เมื่อตะกี้นี้ นุชไอ้นุชก็มาจากไอซื้ออาหารแพะ นางก็แวะจอดที่บ้าน เออ นางก็เรียก ก็ได้ยินเสียงใครวะ เออ มันมันเรียกว่าอะไรวะ บุญมาหรืออะไรเนี่ยแหละ เออ พอดีวิ่งออกมา ก็มีคนเอาซื้อผ้าคามผ้าถุงอะค่ะ กับมันมาให้ ก็ได้รับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยค่ะ ไม่ได้ว่ายกยอนะคะ ส้มอยากได้แบบนี้แหละ เออ ก็ขอบคุณคุณย่าโยชิโตะมากเลยนะคะ เนาะก็ได้รับแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้นี้นุชมันแวะเอามาให้ อืม ก็มันก็เขียนป้ายให้ย่าโยชิโตะวงเล็บส้มโอ อุ้ย คุณย่า เลือกได้แบบว่า ชอบค่ะ เพราะว่าส้มเป็นเอาง่ายๆอ่ะ ส้มเป็นคนแรดอ่ะ เออ จะให้ คือไม่ได้พูดนะคะ อย่าง อย่างผ้าครามอย่างเงี้ย เออ อย่าง เอฟ ซี ของ ของนุชอ่ะ มันก็ซื้อให้พวกส้มก็คือ อย่างผ้าตัดชุดก็มี มีเยอะแล้วค่ะ แล้วก็ส้มยังไม่เคยได้เลยนะคะ แบบเนี้ย เออ แล้วก็อย่าง อย่างบางครั้งอ่ะ อย่างขึ้นรถมันอย่างเงี้ย เห็นผ้าพันคอคามอย่างเงี้ย ก็แอบเอาเลยอะไรเงี้ย เออ นุชก็เอาของมึงนะ เออ อย่าง อย่างผ้า ผ้า ผ้าพันคอเป็นสีคราม ส่วนมากคือจะได้สีครามไม่เคยได้แบบนี้นะคะ อุ้ย คุณย่าเลือกได้ถูกใจส้มมากเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณย่าโยชิโตะเนาะ ที่มีความเมตตากรุณาให้แก่พวกส้ม ก็ย่าโยชิโตะนี่คือได้ยินชื่อนานแล้วนะคะ คือแบบให้ ให้ทุกอย่างกับพวกทีมพวกส้มอะค่ะ อย่างเขาแม่แหลม ไอ้แจ๊ด แม่แบม พ่อแบมพวกเนี้ย เออย่าโยชิโตะนี่คือได้ยินชื่อนานแล้วค่ะ คือจะแบบว่า เออ อยากกินหมูกระทะก็ได้กิน อยากกินอะไร ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ อุ้ย รู้ได้ไงว่าส้มชอบสีแบบนี้ค่ะ เลือกได้ถูกใจมาก ส้มไม่เคยได้นะคะ แบบเนี้ย เดี๋ยวจะตัด ตัดเป็นผ้าถุงไว้ ถ้าปีหน้าก็น่าจะแบบว่าทำบุญให้ลูกของไอ้นุชอะให้น้องชมพู่ จะใส่แบบนั้นเลย แล้วก็จะซื้อเสื้อลายลูกไม้สีขาว เพราะส้มไม่เคยมีเสื้อลายลูกไม้สีขาวอะค่ะ ก็น่าจะไปซื้อผ้ามาตัดพร้อมกับไอ้นี่เลย ก็กราบขอบพระคุณอีกรอบเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เนี่ย เนี่ย อันนี้คือจะไม่ตัดทรงโบราณแล้วนะ จะตัดทรงแบบว่ากะว่าจะตัดแบบว่า เข้าเข้าเข้ารูปตูดนะคะ แล้วก็ไปออกจะบานๆอยู่ข้างล่าง เนาะสวยมากค่ะ เออแบบ <laughs> เนี่ยไม่เคย เออสีแดงเป็นแหลนเลยอะ คนแบบแรดอย่างเราอะต้องต้องสีแบบนี้ค่ะ ต้องสีต้องสีต้องสีแบบแจ๊ดๆอย่างเงี้ย อืม อย่างอย่างอย่างทารุดอย่างเงี้ย ส้มจะเป็นคนชอบ รุดสีแบบว่าสีออกจะดำดำ ออกดำดำสีเลือดนกแบบคึ้มๆอะค่ะ คือ แดงก็ไม่แดงมาก คือจะออกแบบว่าชอบเป็นคนชอบแบบผู้หญิงปากดำๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็นี่ค่ะได้รับแล้วเมื่อกี้นี้นุชเขาแวะเอามาให้อะค่ะ นางไปซื้ออาหาร แพะมา อืมพอดีส้มก็มาแต่ไล่แล้วเข้าไปนอนดู ติ๊กต็อก อืม ก็ได้รับแล้วเนาะ ก็ขอบคุณ แม่สาวิตรี แล้วก็คุณย่าโยชิโตะนะคะ เนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ